ลองดูตัวนี้ เป็นนี่ยัง แต่ว่าสายหายเลยนี่สายบ่มี สั่งสายด้วยแต่ว่าสายไม่มานะในกล่อง โอ้ Les Paul นี่ ทีเด็ดครับ ทีเด็ดนะจ๊ะ ของใครเอ่ย รีบมาเอาด้วยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหสวยมาก เฮ้ย ตื่นเต้นเลยอะ คัตเตอร์หายนะจ๊ะเนี่ย
น่าสนใจค่ะ
อุ้ย โอ้ โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหสวยมาก โอ้พระเจ้า พระเจ้าจอร์จดูหัว อุ้ย อุ้ย โอ้โห ตื่นเต้นเลยครับ อยากบอกเอาไว้ ให้รู้กัน เฮ้ย ว้าว ของใครเอ่ยมาแล้วนะจ๊ะ ของใครเอ่ยมาแล้วนะจ๊ะ น้ำหนักดีมากสุดยอด มาแล้วนะจ๊ะของใครเอ่ย โอเค